ดูสิพระพี่นาง ชาวเมืองพากันเฉลิมฉลองให้เจ้าชายกันใหญ่เลย
ไม่รู้ว่าแม่จะได้เลี้ยงดูเจ้าหรือเปล่านะ
เหตุใดพระพี่นางทรงตรัสเช่นนั้นเล่าเพคะ มันเป็นลางไม่ดี
ช่างเถอะ หากว่าพี่เป็นอะไรไป ช่วยดูแลเจ้าชายแทนพี่ด้วย
7 วันนับแต่พระประสูติกาล
น่าแปลกจริงๆนะท่านปุโรหิตอยู่ๆพระมเหสีก็สิ้นพระชนข้าตรวจดูอย่างถี่ถ้วนแล้วไม่เห็นมีสิ่งใดผิดปกติเลยน่าแปลกจริงๆ
โธ่มายา แล้วลูกของเราจะเป็นอย่างไร พี่กลัวคำทำนายเหลือเกิน